ลูกดิ้นรู้สึกอย่างไร นับการดิ้นของลูก ลูกดิ้นตอนกี่เดือน สวัสดีค่ะ แม่มือใหม่ชาวไทยทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับแม่ส้มนะคะ เพื่อนที่เพิ่งท้องนะของแม่ส้มนะคะ เป็นคุณแม่มือใหม่เลย ท้องแรกแล้วก็มีคำถามถามมาว่า ลูกดิ้น แล้วจะรู้สึกยังไงอะคงจะเป็นโมเมนต์ที่แบบว่า อุ๊ย น่าตื่นเต้นอะเหมือนกับมีหัวใจอีกดวงนึงอะ มาเต้นในท้องของเราอะค่ะ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่แม่แม่มือใหม่ทุกคนก็คงจะอยากรู้กันอย่างแน่นอนนะคะ ว่าลูกดิ้นจะรู้สึกอย่างไรนะคะ วันนี้ แม่ส้ม มาตอบคำถามให้ฟังกันนะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะ เด็กทารกในครรภ์ของคุณแม่เนี่ย จะเริ่ม ดิ้นเมื่อประมาณตอน สี่ เดือนนะคะ เป็นส่วนใหญ่นะ ถ้านับเป็นสัปดาห์ก็คือประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ สัปดาห์นะคะ ตรงนี้คุณแม่ก็จะเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่า ความรู้สึกเหมือนแบบปลาตอดอะค่ะ คือคุณแม่เคยเคยบางท่านเคยไปสปา ที่เขาฮิตกันสมัยก่อนได้ไหมคะ แบบสปาปลาตัวเล็กเนอะ แล้วก็ความรู้สึกมันจะเหมือนแบบมีอะไรเล็กๆมาแบบมาตอดตอดเรานิดนึงในท้องนะคะ ก็จะเป็นความรู้สึกประมาณนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่า ห้า เดือนขึ้นไปนะคะ แล้วยังไม่รู้สึกว่าลูกดิ้นนะคะ ตรงนี้แนะนำว่าควรจะไปอัลตราซาวด์กับคุณหมอจะดีที่สุดนะคะ จะได้ดูพัฒนาการของน้องด้วยนะคะ ส่วนความรู้สึกที่ว่า ลูกดิ้นแล้วคุณแม่เนี่ยมีความรู้สึกไว บางคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าลูกดิ้นตั้งแต่ช่วงเริ่ม สี่ เดือนนะคะ หรือบางคนอาจจะช้ากว่านั้น อันนี้ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะคะ แต่ว่าตรงนี้จะบอกว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างที่ จะ ทำให้รู้สึกว่าลูกดิ้นไวหรือมีความรู้สึกได้เร็วตั้งแต่ลูกตัวน้อยๆนะคะ เนื่องจากว่าผนังของหน้าท้องของคุณแม่แต่ละคนนะคะ จะมีความแตกต่างกัน อย่างเช่นคนที่ตัวผอมๆแบบแม่ส้มนะคะ อย่างตัวแม่ส้มเองเนี่ยตอนที่ เริ่มรู้สึกว่า ลูกดิ้นนะคะ ก็จะเป็นช่วงตั้งแต่เพิ่งจะสี่เดือนก็เริ่มรู้สึกแล้ว เพราะว่าเรามีผนังหน้าท้องที่ที่น้อยไม่ได้มีชั้นไขมันเยอะเนาะ เป็นคนตัวผอม ตรงนี้คุณแม่ก็จะรู้สึกได้ไวกว่าคุณแม่ที่ ก่อนที่จะท้องแล้วเป็นคนที่รูปร่างใหญ่อยู่แล้ว อันนี้ก็อาจจะมีความรู้สึก ว่าลูกดิ้นเนี่ยค่ะได้ช้ากว่าอาจจะสักประมาณ ห้า เดือนหรือ หก เดือนถึงจะรู้สึกว่าลูกดิ้น เพราะน้องค่ะยังตัวเล็กจิ๋วมากๆเลยค่ะ นะคะ เวลาที่เราอัลตราซาวด์เราก็จะรู้นะว่าลูกเราเนี่ย ตอนที่ สี่ เดือนอะตัวยังเขายังเล็กมากๆเลยค่ะ ส่วนปัจจัยอีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะให้ความรู้สึกว่าลูกดิ้นแรงหรือดิ้นเบานะคะ ก็เกิดจากแรงของน้องนั่นเองค่ะ แรงของลูกของเราในท้องนะคะ ว่าเขา มีแรงถีบ แรงเตะ แรงต่อยในท้องเนี่ยแค่ไหน บางคนก็คือเด็กมีความแข็งแรงสมบูรณ์ดีก็ยิ่งเตะแรงนะคะ หรือ บางแล้วแต่ว่าวางบันด้วยนะคะคุณแม่ อย่างเช่นว่าบางวันน้อง โอ้วันนี้มีความสุขจังเลย แม่เปิดเพลงให้ฟังร้องเพลงให้ฟัง อย่างเงี้ยน้องก็อาจจะดิ้นแรง หรือมีเรื่องตื่นเต้นอะไรต่างๆนะคะ พอมาอีกวันหนึ่ง น้องก็อาจจะดิ้นเบาลงได้ ตรงนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ อาจจะดิ้นได้น้อยครั้ง ตรงนี้ก็คือถือว่ายังปกติอยู่นะคะ แล้วก็เกิดจากนิสัยของเด็กแต่ละคนด้วยนะคะ ว่าเขาชอบในการออกแรงมากแค่ไหน ก็จะทำให้เขาสามารถที่จะคุณแม่สามารถที่จะ รู้สึกว่าลูกอ่ะดิ้นได้แรง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของสิ่งที่มากระตุ้นของลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียง สัมผัสที่เราได้ลูบท้องลูกต่างๆนะคะ เวลาที่คุณแม่ดื่มน้ำเย็นนะคะ แล้วลูกก็อาจจะมีแบบรู้สึกอู้เย็นสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจเขาก็อาจจะมีการพลิกตัวบ้างดิ้นบ้าง แล้วก็ในส่วนของ การท่านอนของคุณแม่ด้วยนะคะ อย่างเช่นบางทีคุณแม่นอนนอนหงาย อย่างแม่ส้มนะตอนนั้นก็คือรู้สึกเลยว่าถ้าคุณแม่ถ้าเกิดว่าแม่ส้มอ่ะพลิกตัวไปนอนตะแคง ลูกก็คือจะแบบดิ้น ดิ้นดิ้นดิ้นใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าเขาอาจจะแบบรู้สึกว่าเหมือนกับ เราไปไปทับจะต้องแบบพลิกตัว ตะแคงมาอีกด้านหนึ่งหรือพลิกนอนหงายเพื่อให้อยู่ในท่าที่สบายที่สุดสำหรับลูกนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกที่จะทำให้คุณแม่รู้สึกถึงการ ว่าลูกของเราดิ้น แรงหรือไม่แรงนะคะ ตำแหน่งของรกนะคะ แล้วก็ในส่วนของท่านอนของลูกเองด้วยนะคะ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของประสบการณ์ค่ะ อย่างคนที่ท้องแรกก็จะยังไม่รู้เนาะ อย่างเพื่อนแม่ส้มอย่างเงี้ย ก็จะถามมาว่า เวลาลูกดิ้นน่ะมีมีความรู้สึกยังไงไม่แน่ใจว่าอันเนี้ย ใช่ลูกดิ้นหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นการบีบตัวของกระเพาะอาหารคุณแม่เอง หรือว่าเรื่องต่างๆนะคะ ส่วนคุณแม่ที่ท้องสองหรือท้องสามเนี่ยก็มีประสบการณ์แล้วก็จะรู้แน่นอนว่าโอเคอันเนี้ยคือลักษณะของลูกดิ้นนะคะ สำหรับการนับลูกดิ้นนะคะ ตรงนี้ก็คือ แม่ส้มอยากจะบอกว่าจริงๆตอนตอนที่ท้องน้องพีมนะคะ ไม่ได้มีการนับเลยเราคือคุณหมอแนะนำมาว่าถ้าลูกดิ้นปกติคือดิ้นบ่อยอยู่แล้วอย่างเงี้ยคุณแม่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบซีเรียสจดรายละเอียดว่าลูกดิ้นวันละกี่ครั้งอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่เด็กเขาจะมีการขยับตัวเคลื่อนไหวตัวในท้องนะคะ เพราะว่าแต่ละวันนะคะ ลูกของเราก็จะมีการดิ้นมีการเคลื่อนไหวไม่เหมือนกันในแต่ละวันนะคะ บางวันดิ้นเยอะ บางวันดิ้นน้อยอย่างที่บอกไปนะคะ แต่ค่ะ ถ้าเกิดว่าจากที่เราเคยรู้สึกว่าเขาดิ้นแล้วไม่ดิ้นเลยเนี่ย ตรงนี้คุณแม่ควรจะไปปรึกษาคุณหมอหรือว่าอัลตราซาวด์ดูเพื่อความปลอดภัยของลูกนะคะ ค่ะ แล้วแต่โดยปกตินะคะ สิ่งที่คุณหมอแนะนำมานะคะ ก็คือ อ่าจริงๆแล้วเด็กอะค่ะ เขาจะดิ้นอยู่ประมาณถ้าสิบครั้งต่อวันนะคะ ก็คือถือว่าปกติค่ะ คุณแม่ไม่ต้องกังวล แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งจดนับนะคะ แต่ถ้า ดิ้นน้อยกว่าสิบครั้งต่อวันนะคะ อันนี้คุณแม่ก็ต้องเริ่มสังเกตอาการ ของลูกดิ้นแล้วนะคะ ว่าปกติหรือไม่นะคะ แล้วเราจะมีวิธีนับอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่น ถ้าคุณแม่ทานอาหารไปแล้วนะคะ เช้ากลางวันเย็นสามเวลานะคะ คุณแม่ ถ้าสามเวลานี้อย่างหลังจากเรารับประทานอาหารไปสักประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้ว เราจะลองสังเกตดูค่ะว่าช่วงนั้นส่วนใหญ่ลูกก็จะเริ่มดิ้นนะคะ ตรงนี้ก็ช่วยสังเกตได้อีกวิธีหนึ่งนะคะ หลังจากที่ประมาณสามสิบสองสัปดาห์หรือช่วงที่คุณแม่ท้องแก่ใกล้จะคลอดแล้วนะคะ น้องจะดิ้นน้อยลงเป็นปกติตรงนี้คุณแม่ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเด็กค่ะเขาก็จะมีการขยายตัวเนาะ มีการเจริญเติบโตขึ้น ให้นึกอย่างเช่นเราอะค่ะ อ้วนขึ้นอยู่ใน แต่ก็ยังอยู่ในห้องแคบๆห้องเดิมอะค่ะ เราก็จะมีการขยับตัวต่างๆ ทำท่ายืดแขนยืดขาได้ไม่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะขยับแขนได้น้อยลงเนาะ ตรงนี้ก็คือ จะบอกว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ ถ้าน้องจะดิ้นน้อยลงกว่าเดิมจากช่วงที่เคยดิ้นแรงๆนะคะ แล้วลูกของเรานะคะก็จะเริ่มมีการกลับหัวเพื่อเตรียมคลอดนะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่ประมาณสัปดาห์ที่ สามสิบหก นะคะ ตรงนี้ค่ะ น้องก็อาจจะรู้สึกอึดอัด แล้วก็จะมีการถีบชายโครงคุณแม่ คุณแม่ก็อาจจะรู้สึกเจ็บบ้างนะคะ รู้สึกแบบอึดอัดอะไรอย่างนี้ เป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ แต่สิ่งที่แม่ส้มอยากแนะนำคุณแม่มือใหม่เลยนะคะ ก็คือเรื่องของอารมณ์ค่ะ อารมณ์แล้วก็ความเครียดของคุณแม่นะคะ แน่นอนว่ามีผลต่อพัฒนาการของลูก แล้วก็มีผลต่อ อ่าการดิ้นของลูกค่ะ ยกตัวอย่างแม่ส้มนะคะ ตอนที่ท้องพี่พีมนะ มีก็ต้องยอมรับว่าเราก็มีหลากหลายอารมณ์นะคะ แต่ว่า เราก็พยายามที่จะให้ลูกฟังฟังเพลงบรรเลง หรือว่าทำอารมณ์ของเราให้ดี ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์ฟังเพลงสบายๆให้ลูกเป็นเด็กอารมณ์ดีนะคะ ตรงนี้ก็ช่วยให้น้องอ่ะมีพัฒนาการที่ดี แต่อีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยในช่วงนั้นก็คือแม่ส้มอะค่ะกำลังเรียนปริญญาโทอยู่นะคะ ตอนคือใกล้จะจบแล้วเราก็รู้สึกว่า เราอยากอยากทำให้มันสำเร็จ อยากทำให้มันจบไปก่อนที่จะคลอดลูกแล้วช่วงนั้นคือ ก็เริ่มท้องแก่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ไปสอบค่ะ ไปสอบอ่าจบปโทนะคะ แล้วเข้าห้องสอบนะคะ คุณแม่คือแบบน้องอะค่ะแบบเราก็ อาจจะเพราะว่ามีความตื่นเต้น เวลาคุณแม่มีความตื่นเต้น มีความเครียดอะค่ะ และพี่พิมพ์ก็คือแบบตอนนั้นอยู่ในท้องแม่แล้วแบบ ในห้องสอบคือดิ้นแรงมากค่ะแม่ ค่ะ ดังนั้นนะคะแม่ส้มก็อยากจะแนะนำคุณแม่มือใหม่ทุกคนนะคะว่าอารมณ์กับความรู้สึกความเครียดของคุณแม่นะคะ มีผลต่อการดิ้นของลูก แล้วก็มีผลต่ออารมณ์และพัฒนาการรวมถึงพื้นฐานนิสัยของลูกด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณแม่มือใหม่ทุกคนนะคะ ควรที่จะพยายามทำอารมณ์ให้มั่นคงอย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็เพื่อพัฒนาการที่ดีของลูกน้อยในครรภ์ของเราค่ะ ค่ะสำหรับใครที่มีคำถามนะคะ สามารถคำถามไว้คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ แล้วก็แม่ส้มก็จะมาทำคลิปตอบให้เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณแม่มือใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดหัวใจมาให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ